Aeroplane and motor week และวันนี้เราจะพาทุกคนมาลงลึกกับหนึ่งในรถกระบะที่หลายคนรอคอยมากที่สุดแห่งปี นั่นก็คือ Toyota Hilux รุ่นปี 2026 ซึ่งนี่ไม่ใช่เพียงการอัปเดตทั่วไปจาก Toyota แต่เป็นการประกาศศักดาแห่งพลัง ความสามารถและความหรูหราที่ตอกย้ำตำแหน่งของ Hilux ในฐานะหนึ่งในรถกระบะที่แข็งแกร่งและได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลก ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา Hilux ได้สร้างชื่อเสียงในด้านความทนทานแทบจะทำลายไม่ได้ และในรุ่นปี 2026 Toyota สามารถผสมผสานความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมเข้ากับความสะดวกสบายและเทคโนโลยีระดับพรีเมียมได้อย่างลงตัว เราจะพาไปชมกันตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น ภายในที่หรูหราสมรรถนะที่ได้รับการปรับปรุงไปจนถึงราคาที่คาดว่าจะวางจำหน่าย ความประทับใจแรกเริ่มสำคัญมากและ Toyota Hilux ปี 2026 ก็ทำได้อย่างไม่มีที่ติด้านหน้ามาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันและทันสมัยกว่าเดิม เป็นเอกลักษณ์ของ Toyota แต่ก็ดูสดใหม่และพัฒนาไปอีกขั้น กระจังหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นและโดดเด่นมากขึ้น พร้อมการตกแต่งแบบแมตต์หรือโครเมียมตามรุ่น ไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวและคมกว่าเดิมพร้อมไฟกลางวันแบบเลดที่โค้งเข้ารับกับซุ้มล้อกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายแข็งแรงและดูทรงพลัง ไม่เพียงเพื่อความสวยงามแต่ยังช่วยให้อากาศไหลเวียนได้ดีขึ้นและทนทานต่อการใช้งานหนัก ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่โค้งเว้าชัดเจน ซุ้มล้อดูบึกบึนล้ออัลลอยมีตั้งแต่ขนาด 17-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยอากาศพลศาสตร์ได้รับการปรับเล็กน้อย เช่นกระจกมองข้างดีไซน์ใหม่เส้นหลังคาลดต่ำลงในบางรุ่นและบันไดข้างที่ทั้งสวยและใช้งานได้จริง ด้านท้ายฝาท้ายมีสปอยเลอร์ขนาดเล็กในตัว ไฟท้ายเลดลวดลายเฉพาะและกระบะท้ายที่เสริมความแข็งแรงให้รองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้นและลดการสึกหรอ เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารของ Hilux รุ่นใหม่นี้จะเห็นได้ชัดว่า Toyota ต้องการยกระดับประสบการณ์ภายในให้สมกับความแกร่งของภายนอก ห้องโดยสารก้าวกระโดดจากรุ่นก่อนอย่างมาก แผงคอนโซลทันสมัยใช้วัสดุสัมผัสนุ่มตกแต่งด้วยอลูมิเนียมขัดเงาและเบาะหนังเย็บลายในรุ่นท็อปหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วความละเอียดสูงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบผู้ช่วยสั่งงานด้วยเสียงรุ่นล่าสุดของ Toyota มาตรวัดดิจิทัลสามารถปรับแต่งได้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงแผนที่ข้อมูลการขับขี่แบบออฟโรดข้อมูลลากจูงหรือมาตรวัดแบบดั้งเดิมเบาะนั่งได้รับการปรับปรุงเรื่องความนุ่ม รองรับส่วนเอวได้ดีขึ้นและมีระบบระบายอากาศและทำความร้อนในเบาะคู่หน้า พื้นที่ด้านหลังเพิ่มขึ้นจากการปรับโครงสร้างห้องโดยสารเล็กน้อยทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายขึ้นในระยะทางไกล เสียงรบกวนในห้องโดยสารถูกลดลงด้วยฉนวนกันเสียงและกระจกกันเสียง ทำให้ไม่ว่าจะขับบนถนนเรียบหรือเส้นทางทุรกันดารก็ยังพูดคุยกันได้อย่างสบาย ด้านสมรรถนะ Hilux ปี 2026 มีตัวเลือกขุมพลังหลากหลายเพื่อตอบโจทย์ตลาดและความต้องการที่ต่างกัน ไฮไลท์คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่ปรับปรุงใหม่ให้แรงบิดมากขึ้นและประหยัดน้ำมันกว่าเดิม ให้กำลังประมาณ 210 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตรทำให้การลากจูงหรือบรรทุกหนักเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนที่อยากได้พลังเพิ่มยังมีเครื่องยนต์เบนซิน V6 เทอร์โบคู่ 3.5 ลิตรในบางตลาดให้กำลังเกือบ 400 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะหรือเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะระบบขับเคลื่อน 4 ล้อถูกพัฒนาใหม่พร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบสำหรับทราย โคลนหิมะหรือเส้นทางหินช่วงล่างออกแบบใหม่พร้อมโช้คอัพและมุมล้อที่ปรับให้มีระยะยืดหยุ่นมากขึ้นทำให้วิ่งออฟโรดได้ดีขึ้นแต่ก็ยังนุ่มนวลบนถนนปกติพวงมาลัยตอบสนองแม่นยำขึ้นแต่ยังคงความรู้สึกแข็งแรงแบบรถกระบะ ด้านการบรรทุก Hilux รุ่นนี้รองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากกว่า 1 ตันและลากจูงได้สูงสุดราว 3.5 ตันพร้อมชุดลากจูงเสริมที่มีระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพและกล้องมุมพิเศษสำหรับเกี่ยวพ่วง ด้านความปลอดภัยใช้ระบบ Toyota Safety Sense 3.0 ครบครันทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน กล้องรอบคัน 360 องศาและระบบเตือนจุดอับสายตากับเตือนรถตัดหลัง การขับขี่ Hilux ใหม่เป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความนุ่มนวล ในเมืองให้ความรู้สึกมั่นคงและควบคุมง่าย บนถนนไฮเวย์ห้องโดยสารเงียบเครื่องยนต์เดินเรียบแม้บรรทุกเต็มส่วนการลุยออฟโรด Hilux แสดงให้เห็นว่าทำไมถึงเป็นตำนาน ด้วยมุมเผชิญหน้าและมุมจับที่ดีกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะและแรงบิดเหลือเฟือทำให้การฝ่าพื้นที่ท้าทายเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะเป็นการข้ามลำธารไต่หินหรือวิ่งบนเนินทรายก็มั่นใจได้เต็มที่ เรื่องความประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรสามารถทำได้ราว 12-13 กิโลเมตร ลิตรในการขับแบบผสมถือว่าดีมากสำหรับรถกระบะขนาดนี้ ส่วนเครื่องเบนซิน V6 แม้จะกินน้ำมันมากกว่าแต่ก็มีระบบปิดการทำงานบางสูบเมื่อไม่จำเป็น เพื่อประหยัดน้ำมันในบางจังหวะ ด้านราคา Toyota วางตำแหน่ง Hilux ปี 2026 ให้คุ้มค่าและแข่งขันได้รุ่นพื้นฐานเริ่มที่ราว 1,150,000 บาทสำหรับผู้ที่ต้องการรถใช้งานจริงจัง รุ่นกลางที่เพิ่มความสะดวกสบายและเทคโนโลยีอยู่ที่ประมาณ 1,350,000 ถึง 1,600,000 บาท ส่วนรุ่นท็อป GR Sport ที่มาพร้อมเครื่อง V6 เบาะหนังพรีเมียมและอุปกรณ์ออฟโรดครบครันอาจแตะระดับ 2,100,000 บาทเมื่อเทียบกับชื่อเสียงด้านความทนทานและมูลค่าขายต่อ หลายคนมองว่านี่คือการลงทุนที่คุ้มค่า โดยรวมแล้ว Toyota Hilux ปี 2026 ไม่ใช่แค่การอัปเดตรุ่นธรรมดาแต่เป็นก้าวสำคัญที่กล้าท้าชน Toyota สามารถรักษาจิตวิญญาณของ Hilux ไว้ได้ทั้งความแข็งแรงความน่าเชื่อถือและความสามารถพร้อมใส่ความสะดวกสบายเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ผู้ใช้ยุคใหม่ต้องการ มันพร้อมสำหรับทั้งงานหนักทริปครอบครัวหรือการผจญภัยแบบออฟโรด และนี่คือเหตุผลที่มันยังครองตลาดรถกระบะในหลายประเทศทั่วโลก หากคุณกำลังมองหารถที่ทำได้ทุกอย่างและยังดูพรีเมียม Hilux รุ่นใหม่นี้คือคำตอบนี่คือการรีวิวจาก Aeroplane and Motor Week ฝากกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อไม่พลาดการเจาะลึกยานยนต์รุ่นใหม่ในครั้งต่อไป